สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วกับ2ไกด์ป่วนชวนท่องโลกนะคะ วันนี้เรายังป่วนกันอยู่ที่ซัปโปโรนั่นเองค่ะ เทปนี้นะคะเราจะพามาดูชาปอง กาชาปองกันนะคะ ที่ซัปโปโรนะคะก็ยังมีกาชาปองเยอะมากเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะเรายังอยู่ในตลาดทานุกิโจค่ะ
มีอีกแล้วไอ้ถุงนี้ <laughs> ห้ามหยอดเด็ดขาด
ซึ่งตลาดนี้นะคะก็ถือเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุด ตลาดเดินเล่นที่ใหญ่ที่สุดของ
อันนี้คือเสี่ยงดวงเลยนะ
โอ้ยอันนี้คืออะไร
ซัปโปโรก็ว่าได้นะคะ
เสี่ยงดวงเลย
ว่าได้หรือไม่ได้อะ
มากันที่ตู้นี้ค่ะแหม
ว่าเราจะเปิดเราจะได้ของรางวัลในนี้หรือเปล่า
หลายคนก็ต้องสงสัยนะคะ เป็นตู้กดแบบไหนอะไรยังไงนะคะ เหมือนเป็นการเสี่ยงโชคจับฉลากอะไรแบบนั้นเลยค่ะ
ถ้าได้เบอร์ 2ปุ๊บก็ได้ดิจิตอลสวิต
ออกแนวนั้นไปเลยนะคะว่า
มันจะมีหรือเปล่ามันใส่ไปหรือเปล่า
มันก็จะเปิดมามันจะได้รหัส
มีของจะจับได้เบอร์อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าจับได้ก็เลือกไปเลยเบอร์ 1 2 3 4 นะคะ
เฮ้ย เฮ้ย อยากได้ตัวนี้อ่ะ
และในตู้ค่ะก็เป็นโมเดลที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะคะ อย่างที่ทราบๆกันดีอยู่แล้วนะคะว่าบ้านเราก็ชอบเล่นไม่ต่างกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าแยมเองแยมก็ชอบมากเลยทีเดียวนะคะ กับตุ๊กตาของประเทศญี่ปุ่นแอนิเมะหรือว่าแม้แต่โมเดลนะคะ ก็น่ารักมากๆเลย น่ารักหลายแบบเลยทีเดียวค่ะ
นี่ ไหนตัวเองแน่จริงเปล่า
ไป
ในเชือกในเนี้ย เส้นหนึ่งจะได้ของ
เท่าไหร่ เชือก
หนึ่งเส้น200 เยน
จัดไปเลยน้องสองเส้น อ๋อแล้วได้อะไรใช่
ก็นี่ไงถ้าตัวเองดึงเชือกถูกเส้นตัวเองก็จะได้ของชิ้นนั้นไง
ไป
ถ้าถูกเส้นอ่ะ
ขายเลยแม่อันเนี้ย <laughs> ถ้าซื้อน่าจะประมาณ500 เยน โอ้ย น่ารัก ชินจัง โอ้ my god น่ารักจัง
ค่ะ ช่วงนี้นะคะเราก็ปล่อยภาพให้ดูกันยาวๆเลยนะคะว่าที่นี่นะคะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะได้รู้จักก่อนที่จะไปเที่ยวจริงๆนะคะ
โปเกมอน เยอะเหมือนกันนะโปเกมอนเนี่ย
แล้วก็เดี๋ยวช่วงท้ายๆนะคะ เรามาดูกันว่าเรามาเปิดกล่องกาชาปองกันนะคะว่าเราได้อะไรจากทริปนี้บ้างนะคะ
โอเคโอ้すいません。
ไม่ได้สีแดงด้วย สีแดงอันนี้ ถ้า ทำมาอย่างเล็กน้อย เอ้าแค่นี้เองนะ30 เซน มันต่างจากในรูปเยอะนะ เฮ้ยมัน นั่นหรอ
นี่อันนี้ถ้าเราไม่ใช้แล้วก็คืน
เนี่ยถุงพลาสติกก็มีใส่เข้าไปด้วยเหรอ
<laughs> โอ้โหตัวเอง
ไม่ได้
ได้เงินครบแล้ว ยังครับ
ว่าแล้วได้นี้เนี่ย
จินนี่ไง
ดี รออีกไหม ฮัลโหล
นี่ก็คือ กาชาปองที่เรากดมาทั้งหมดวันนี้นะครับ สำหรับทริปนี้เรากดกันมาแค่นี้ เพราะว่าไม่ได้เจอที่ถูกใจมากเท่าไหร่ เริ่มต้นจากอันนี้เลย จากช็อปดิสนีย์
มีดิสนีย์ทั้งหมดหนึ่งสอง
3อันนี้ด้วย
สาม
อันนี้ด้วย
สี่
อันนี้ด้วย
ห้า
อันนี้ด้วย
หก
อันนี้ด้วย
เจ็ด
ส่วน4อันนี้มาจาก
โปเกมอน
โปเกมอนเซ็นเตอร์
อ่าค่ะก็ดิสนีย์เยอะเพราะว่าในช็อปดิสนีย์ มันน่ากดอะเนอะ
ตัวเองกดแกะสีฟ้าก่อนเพราะว่ามันเป็นธีมเดียวกัน
ตัวแรก ธีมเดียวกัน
มาจากตู้เดียวกัน
เดี๋ยวแกะให้
ตัวแรกครับที่เราได้นะครับ เป็นคริสตอฟ
คริสตอฟจากเรื่อง
อันนี้ จากเรื่อง
Ice Age
ไม่ใช่ Frozen
Frozen
อันนี้ซีรีส์เนี้ยเป็นซีรีส์ที่เขาจะนั่งพิงกันนั่งหลับพิงกัน
หลับ นั่งหลับ
มีทั้งหมด4ตัว
นะคะ
แต่เรากดมาแค่3ตัว เพราะว่าเราดูในตู้แล้วรู้ว่า
เราแอบส่องก่อน
แอบส่องแล้วว่าหมุนยังไงก็ไม่ได้เจ้าตัวสุดท้ายคือโอลาฟแน่นอน ก็เลยไม่หมุน
โอเคตัวแรกผ่านไปคือคริสตอฟ
น้องคริสคนต่อไป โอ้โหตัวเอกของเรื่องเลย ก็คือ เจ้าหญิง
เอลซ่า
ถือ แล้วก็ตัวที่3ครับผมเอาแกะให้ครับ
เนี่ย
โอ้โห โอ้
จริงๆแล้วไอ้ กระป๋องที่เหลือค่ะส่งคืนเขาได้นะคะถ้าเกิดเราจะไม่เอาแต่นี้ก็จะไปให้เด็ก
นี่คนสุดท้าย ก็คือเจ้าหญิงแอนนา
ๆแอนนา
เขาก็จะนั่งหลับพิงกันไป3คนแบบนี้
โอ้ น่ารักจังเลยนี่ จะให้ดู
อ่ะ
วิวอินเสิร์ตวิว
มันจะชัดอันนี้จะเป็นซีรีส์
เหมือนกัน
เพียงกระซิบอ๋อนี่ผมตั้งชื่อเองว่าเพียงกระซิบเพราะว่าจะเป็นการเขาจะทำท่ากระซิบบอกกัน
ซีรีส์ กระซิบบอกรักเหรอ
เพราะว่าคนที่ กระซิบคนแรกก็คือ มินนี่เมาส์
มินนี
ส่วนคนสุด่ท้ายที่เงี่ยหูฟังก็คือมิกกี้เมาส์
โอ้โห
เดี๋ยวนะ
แล้วรู้เปล่าวันตอนเนี้ยค่ะช็อปดิสนีย์อ่ะเขากำลังเล่นเรื่องธีมอะไร เป็นธีม100 ปีดิสนีย์ millennium ก็จะเป็นแบบว่าภาพแบบว่า100 ปีของมิกกี้ and มินนี่และผองเพื่อน
ฉลองนะ ร้อยปีดิสนีย์
ใช่ ก็คนญี่ปุ่นก็จะดูจะแบบว่าตื่นเต้นกับธีมนี้มากเลย
ธีมนี้มี5ตัว มีมิกกี้เมาส์มี ชิปกับเดลพลูโต
ชิปกระเดล
แล้วก็
ใช่
มินนี่เมาส์อันนี้เราได้มินนี่เมาส์ซ้ำมา2ตัว
ใช่
แล้วก็ได้ชิปกับเดลมาตัวหนึ่งแล้วก็มิกกี้เมาส์เดี๋ยวจะแกะให้ดูครับ
ใช่ ใช่ โอเค
โอเคเริ่มต้นจากเอาคนกระซิบก่อน คนกระซิบก็คือมินนี่เมาส์
มินนี่เมาส์
ปั๊บนี่ อ่ะ คุณอาแยมเอาให้กล้องดูครับผม
โอเค
นี่เขาจะทำ
มินนี่เมาส์อันนี้มันเป็นแบบว่าถุงขุ่นแต่ต้องแกะถุงก่อน
เนี่ยเขาทำท่านี้ให้กล้องดูสิ
โอ้
อันนี้
my สีน่ารักมากเลยอะทำแบบเป็นสีแบบชมพูนม
จะเห็นไหม
แล้วก็แบบเนื้อสัมผัสแบบทำดีอะ เนียนหมดเลย น่ารักอะ
อันนี้เป็นชิปหรือเดลไม่รู้ นี่เห็นไหมเขาก็จะกระซิบบอก
นี่ชิปหรือเดล นะชิปหรือเดล <laughs> ไม่รู้แต่ก็กระซิบรักเหมือนกันเนี่ย
ถ้ารู้ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยครับผม
ตึ้ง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 
แล้วก็คนสุดท้ายคนที่เงี่ยหูฟัง แมป
ไม่ต้องใส่ถุงกลับคืนเพราะว่าแต่กลับบ้านเราเป็นรอย น่ารักมากเลย
นี่ ต้องเงี่ยหูฟัง
โอ้ยอันนี้ มีคนกระซิบแล้วก็ต้องมีคนฟังใช่ไหมโอ้ยน่ารักจังเลย เนี่ยมันคือความโดดเด่นของเขานะ500 เยน400 เยนไหม
400 เยนค่ะ
400 เยนอะ คือราคามันก็ไม่ได้แพงอะไรนะคะแต่ว่า เนื้อสัมผัสหรือว่าแบบว่า
รายละเอียดที่ทำมาเนี่ย
รายละเอียดที่เขาทำมา ไม่แปลกใจเลยที่คนจากทั่วโลกจะต้องมา ยอด
ดิสนีย์
ช้ากระปองที่นี่
อ๋อ
<laughs> เมียวเมียว
โอเค
อันต่อไป
ผิดกล่องค่ะผิดกล่องค่ะ
อ้าว อันนี้ก็คือซ้ำได้มินนี่ซ้ำสองตัว
ซ้ำ มินี่ซ้ำ แล้วพอเราส่องดูแล้วรู้ว่าก็จะไม่ได้ตัวอื่นอีกแล้วก็เลยไม่สอบไม่กดต่อ
ยังไงเราก็ได้ซ้ำ ก็ได้ซ้ำไปก็ เก็บค่ะ
เท่านี้ก็พอแล้ว เพราะว่าเราได้มิกกี้เมาส์กับมินนี่เมาส์มันก็ครบแถวแล้ว
เร็ว
แล้วก็อันนี้จากเรื่อง อาลาดิน
อาลาดิน
ก็เป็น ธีมนั่งหลับเหมือนกันเพียงแต่ว่าทั้งตู้เนี่ยเหลืออยู่4ลูก และใน3ลูกนั้นน่ะ เหมือนกันหมดเลยสีฟ้าหมดเลยดูก็รู้เลยว่ากดไปยังไงก็ เสียเงินเยอะ
ได้ตัวเด
ได้ตัวเดิม
ิม ก็เลยเลิกกดดีกว่า
ก็เลยกดแค่ทีเดียวพอนี่
นี่มันคือทริคนะคะเวลาก่อนกด
เทคนิคนะครับ ก่อนกดส่องดูก่อนว่าอะไรจะหมุนลงไปนะครับใช้ไฟฉายจากโทรศัพท์ส่องเข้าไปดูมันจะเห็นแต่ละตัวสีมันจะต่างกันอันนี้เป็นทริคนะ
ส่องก่อน อ่า
เราจะได้รู้ว่าเราควรจะกดตู้ไหนบางทีตู้มันซ้ำๆกันนะ
ไอ้
อ่ะนี่ ให้กล้องดู
โอ๊ยน่ารักอ่ะ
ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรนะยักษ์จินนี่เหรอ
ยักษ์จินนี่
ว้า ทำไมมันไม่ นี่โอ้โหเป็นพ่อค้าเลย
นี่นี่นี่ อะดู
ใส่น้อยไปไหม
ทำไมนะ โอ้ยน่ารักจังเลย
อันนี้ตัวนี้ทำสีมาดีนะเนื้อเนียนดีด้วย
เออใช
ใช้ได้เลยพอๆกับพวก
่
Pop Mart เลย แล้วก็อันนี้จากโปเกมอนเซ็นเตอร์ ที่กดมาเพราะว่า ดูนะครับนี่ก่อน มันจะเห็นอย่างนี้ก่อนว่า มันเป็น พุ่มไม้นี่พุ่มไม้ เป็นพุ่มไม้เนี่ยแกะออกมาก่อนปุ๊บ ก็จะได้ตัวโปเกมอน กับ ตัวนี้ มันเป็นธีมเขาเรียกว่าอะไรนะโปเกมอนธาตุไม้ ที่มันอยู่กับต้นไม้ น่าจะใช่นะ
โปเกมอน
ผมจำชื่อโปเกมอนได้ไม่หมดไงนี่
โปเกมอนมันเยอะมากเลยอะตอนที่เราเล่นเกมไล่จับโปเกมอนอะศัตรูมันออกมา
นี่ก็จะได้ ตัวนี้เป็นน้องกบนะ
ออบออบ
จำชื่อไม่ได้ใครจำชื่อได้ บอกมาเลยครับเม้นมาด้วยก็จะเป็นน้องนั่งใต้ต้นไม้เห็นไหม วันนี้น่ารักมากเลยโหวันนี้ชอบถูกใจ
น้องกบ
แล้วทีนี้
ออฟออฟ
เขาไม่ได้มีแค่นี้ เห็นไหมเนี่ย ต้นไม้ก่อนต้นที่หนึ่ง ต้นที่สอง โอ้โหตัวนี้ตัวเด็ดด้วย ดังเลยตัวนี้ตัวดังเลยจำชื่อไม่ได้ ทำไมเป็นคนแบบนี้
ตัวไหน โอ้
อันนี้ยากมากเลยเพราะว่า ห่อมันเหมือนกันหมดแยกไม่ออกว่าตัวไหนจะได้อะไร นี่ อันนี้นี่ตัวที่สองต้นไม้เหมือนเดิม ได้ตัวที่สอง
โอ้ยตัวนี้ไงโปเกมอนตัวนี้มันเป็นเพื่อนกับตัวปิกาจูหรือเปล่า
ใช่มันเป็น ธาตุน้ำหรือว่าธาตุ หรือธาตุพืช
นั่นแหละธาตุพืช
เพราะว่าพอมันโตแล้วอะหลังมันเป็นบาซูก้ายิงน้ำ
อืม
เอ๊ะตัวเดียวกันเปล่า
จำไม่ได้
จำไม่ได้
<laughs>
เอาซื้อเอาต้นไม้เลยจริงๆแล้วเนี่ย
เออน่ารักอ่ะต้องมีต้นไม้อย่างเงี้ย
ตัวที่สามโอ้ยได้ตัวไม่ซ้ำหมดเลยครับผมโอ้โหทำไมโชคดีอย่างนี้ โหนี่ไม่ธรรมดา
โอ้ย
นี่ไม่ธรรมดานะครับผม
โอ้
อันนี้
ย
ประกอบไงวะเดี๋ยวดูก่อน
โอ้โห ปีเจื้อ
ไม่ผีเสื้อผีเสื้อผีเสื้อ
ผีเสื้อน่ารัก
นี่
อ๋อนี่ไงแต่ละคน
โอ้อันนี้เด็ดอันนี้เด็ดมากเลยโคตรชอบเลยอันนี้โอ้โห
<laughs>
โหเซตนี้สุดยอด
เออเออเข้าใจทำอ่ะ
แล้วทำไม อันนี้นะบอกเลยตังหมด ไม่งั้นน่ะกดต่อแล้วมันมีอีกแบบหนึ่งแบบสุดท้ายเป็นน้องด้วง นี่ น้องด้วงไม่ได้กดมาครับเพราะว่าตังหมดแล้วกดมาได้แค่3อัน
โอ้ยต้องไปกดใหม่แล้วเนี่ย
เหรียญหมดเหรียญหมด นี่ความจริงอ่ะตั้งใจจะเอาแค่ต้นไม้นะ
เออ
อยากได้ต้นไม้เอาไปตั้ง
น่ารักดี
โอ้เด็ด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 
เดี๋ยวถ่ายอินเสิร์ตให้ค่ะ
อันนี้ครับ ลูกนี้เด็ดมาก ตัวนี้อยากได้แล้วก็เล็งแล้วว่าเฮ้ยได้แน่ เลยกด นี่ จริงๆมันจะมี3ตัว มีกบตัวนี้ มันมีไฟครับผม
โอ้ไฟ โอ้เลย
แต่ว่าไฟตัวนี้มันพิเศษยังไงเดี๋ยวดู ทะดาม
ทะเล
โอ้โห อย่างเท่ครับผม ดูครับดู โคตรเท่เลยครับผม มีไฟด้วยครับผม เอาลองแตะหน้าจอให้มันอันนี้ดิ เป็นยังไงล่ะครับโอ้ย โปเกมอนครับ อันนี้มีไฟด้วยครับ โอ้ โคตรแหลมเลย โอ้โปเกมอนนี่ประทับใจเลย โอ้โห
สุดยอด
เยี่ยมครับ นี่คือ กาชาปองทั้งหมดที่เรากดมาในคลิปนี้นะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วคลิปนี้แปลกใจมาก กาชาปองส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพวกของจำลองชิ้นเล็กๆหมดเลย เป็น รถเข็น เป็น พวงกุญแจอะไรพวกนี้เลย ไอ้พวกที่มันเป็นตัวๆแบบนี้มีน้อยมากนะ
แล้วก็มีอีกอันนึงที่เราแกะออกมาแล้วจาก ไปเอามาจากโรงแรมลุสุสุ รีสอร์ท Oh my god มาริโอ มันน่ารักมากเลยอ่ะ
อันนี้คืออะไรนะเราหนีบตุ๊กตามันใช่ไหม
ใช่
ครับอันนี้เราหนีบตู้มาได้ ใกล้ไป สวยงาม
หนีบตู้มา ได้ผู้หญิงสาวสวย ของมาริโอ
เจ้าหญิงอะไรนะ
นอกนั้นไม่ได้อะไรเลยครับผม อด โอเคปิดคลิปนี้นะ
ค่ะ แล้วก็ขอลาไปก่อนนะคะ กับ ตุ๊กตาเหล่าตุ๊กตาชากระปองนะคะ กาชาปองเยอะๆแบบนี้นะคะ ก็ถ้าท่านใดไปนะคะ ก็อย่าลืมไปเที่ยวกันนะคะ แล้วก็ไปหยิบ กาชาปองกลับมาด้วย บ๊ายบาย